ปี ยี่สิบสอง กับของแต่งที่มีให้ครบคัน ถ้าคุณชอบรถที่หล่อแบบนี้ คลิปนี้คุณห้ามพลาด ครับ สิบเอ็ด โซบายครับ วันนี้ผมอยู่กับรถที่หล่อที่สุดอีกคันหนึ่งครับ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ โมเดลยูโรไฟเรียบร้อยปี สองพันยี่สิบสอง วิ่งหนึ่งแค่ แปดพัน กิโลเมตร พร้อมของแต่งที่มีให้ครบคัน ใส่หมวกกันน็อกใบเดียวแล้วขับหล่อได้เลย ถ้าชอบไปดูรีวิวพร้อมกันดีกว่า
หล่อพร้อมของแต่งครบคัน ที หนึ่งร้อยยี่สิบ โมเดลยูโรไฟ ไฟหน้า แอล อี ดี รวมถึงชิวหน้าแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวต่อตุ๊กตาแฮนด์รวมถึงกระจกปลายแฮนด์แต่งมาให้ครบคัน ล้ออลูมิเนียมรวมถึงปั๊มเบรกจาก Brembo การ์ดหม้อน้ำรวมถึงการแข้งใต้เครื่องหรือ skid plate และ X-Pipe เปลี่ยนมาให้ครบคันนะครับ กันสะบัด วาย เอส พร้อมขาจับก็มีให้เครื่องยนต์เนียนกริบทุกจุด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แบบ High Torque นะครับ สีถังเป็นสีดำ jet black หล่อมากสติ๊กเกอร์คำเตือน warning หลังถังยังอยู่ครบ ท่อแต่งจาก Barter Cycle ก็มีให้ รวมถึงโช้คหลัง Öhlins Sub Tank และไฟเลี้ยวหลังสี smoke ท้ายสั้นพร้อมที่จับป้ายทะเบียนหล่อจริงๆ เครื่องยนต์เนียนกริบทุกจุดฟังก์ชันการใช้งานก็ครบถ้วน Cruise Control รวมถึงโหมดการขับขี่คันนี้มีมาให้เต็มที่ วิ่งเพียงแค่ แปดพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร
เป็นเจ้าของง่ายๆได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ดาวเริ่มต้นมีแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท กับรถที่ใส่ของแต่งเพียบพร้อมแบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกง่ายๆได้ทั่วประเทศไทย ถ้าสนใจติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลย ฝากวิ่งหนึ่งคันนะครับ สวยกริบทุกจุดที่เรา สิบเอ็ด โซบายครับ